สวัสดีครับ วิธีสมัครประกันสังคมมมาตรา สามสิบเก้า นะครับ หรือม สามสิบเก้า ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครนะครับผมก็จะสมัครได้ บนคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ก็เปิดเข้ามาที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะครับ แล้วก็ ทำการกดสมัครสมาชิกได้แล้วครับ มุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปครับผม แล้วก็ลำดับต่อมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ แล้วก็กด หาคำว่าเมนูสมัครสมาชิกนะครับ กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็ลำดับต่อมานะครับ เป็นการ เงื่อนไขนะครับ ตรงนี้ก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ กดคำว่าฉันยอมรับนะครับ ข้อตกลงแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ลำดับต่อมานะครับ ตรงนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็คือว่าใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็เบอร์มือถือนะครับที่เราใช้งานปัจจุบันนะครับผม แล้วก็รหัสผ่านนะครับ จะมีต้องเป็นเลขอักขระนะครับ A ถึง Z แล้วก็ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เลขศูนย์ถึงเก้านะครับ ความยาวไม่ต่ำกว่า หก ตัวอักษรนะครับ แล้วก็กดยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ แล้วก็ลำดับต่อมานะครับ ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็นามสกุลครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับผม แล้วก็อีเมลนะครับที่สามารถ ติดต่อได้นะครับ ตรงดอกจันตรงนี้ไม่สามารถข้ามได้นะครับผม แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับผม แล้วก็ส่วนลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นการยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ เพื่อทำจะเข้าสู่ระบบนะครับผม ลำดับต่อมานะครับ เมื่อได้ Account User Password แล้วนะครับ ในการยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้มาถึงขั้นตอนการเข้าใช้งานเพื่อสมัคร มาตรา สามสิบเก้า นะครับ เราก็ทำการเข้าสู่ระบบนะครับ คือใส่รหัส เลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยครับผม ลำดับต่อมานะครับ เมนูนะครับ เรามาดูตรงด้านล่างครับ หาคำว่าเมนูสมัครสมา สมัครมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เราทำการกดตรงส่วนนี้นะครับ ลำดับต่อมานะครับ กรอกข้อมูลตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็ยืนยันการสมัครนะครับผม แล้วก็ลำดับต่อมานะครับสำนักงานประกันสังคมจะแจ้งผลนะครับ ภายใน สองถึงสี่ วันทำการนะครับผม แล้วก็ลำดับสุดท้ายครับ คือการตรวจสอบผลผ่านช่องทางเดียวกันนะครับ ก็คือว่ากับตอนที่เราสมัครมานะครับ ที่ เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผม แล้วก็เลือกหัวข้อนะครับ สถานะผู้ประกันตนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการสมัคร มาตรา สามสิบเก้า ออนไลน์นะครับผมก็แล้วก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ